สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิ๊กนะคะ วันนี้นะคะจิ๊กมีโปรโมชั่นพิเศษเลย เห็นป้ายไหมเอ่ยนี่ รับประกัน 6 ปีเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเกียร์กล่อง ECU นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊กจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยเป็น Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นโฉมตัว J พัทเลยนะคะ เป็นรถ 4 ประตูเลย เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะคะ ตามจิ๊กมารับชมกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นโฉม J พัทเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ 4 ประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถในใช้ในครอบครัวนะคะ จิ๊กแนะนำ อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นเต็นท์รถ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์กันเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็น แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวโลโก้ก็สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถสีเทานะคะ ดูเรียบหรูมากเลยนะคะ ดูสะอาดตามากเลยนะคะ ลูกค้า ไฟนะคะจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ยังไม่เหลืองไม่ลอกแล้วก็ไม่ดำนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมนะคะ อยาก ได้ล้อได้รถสวยๆนะคะ เดี๋ยวจิ๊กติดตั้งให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาเริ่มตัว รอบข้างกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลายนะคะ ลายของแม็กก็จะเป็นลาย ไม่ใช่เวลดิ TE 37นะคะ ลูกค้าดอกยางนะคะ ยังไม่สึกหล่อเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ กระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกให้แล้วด้วยนะคะ สังเกตง่ายเลยนะคะ เวลาไปไหนมาไหนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2017 นะคะ อยากทราบราคาเจ้าคันนี้กันยังเอ่ยลูกค้า ราคานะคะตั้งอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถกับเราได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะรับเงินสดเงินไม่ผ่านบัญชีทำนาทำสวนทำไร่ข้าราชการนะคะ ซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็ เดิมๆเลยนะคะรถของเรายังไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีกันชนท้ายให้แล้วด้วยนะคะสะดวกสบายนะคะเวลาขึ้นลงนะคะคนแก่เด็กอย่างเงี้ยขึ้นได้สะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถเจ้า Toyota Revo คันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะสะดวกสบายเลยนะคะ แค่ control ตรงนี้นะคะลูกค้าเวลาเลื่อนกระจกอย่างเงี้ยทำอะไรทุกอย่างนะคะ อัตโนมัติเลยนะคะเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ถัดมานะคะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะลูกค้า ขี่ง่ายนะคะสะดวกสบายเหมือนกันเลยนะคะ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่ กระฉับกระเฉงมากเลยนะคะถัดมานะคะคอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะยังไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะสามารถฟังวิทยุ FM ใส่ CD ได้นะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะเป็นระบบ5 สปีดนะคะลูกค้า เบาะนะคะจะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะจิ๊กแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะคันนี้จะเป็นรถ4ประตูนะคะลูกค้าดูกว้างขวางมากเลยนะนี่เบาะนะคะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นั่งได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ เบาะนะคะทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะสามารถออกทริปได้เป็นรถครอบครัวได้นะคะทำมาหากินได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Revo คันนี้เป็นรถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 8,000 นะคะ 8,000 ต้นๆนะคะ 84 งวดหรือว่า 7 ปีนั่นเองนะคะลูกค้าท่านใดนะคะเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ จองกันเข้ามาได้เลยนะคะเปิดจองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะเรื่องไม่ผ่านนะคะยินดีคืนจองเลยแล้วถ้าลูกค้าอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 2 451 2222 นะคะ ลูกค้าติดต่อง่ายนะคะ มีแอดมินคอยรับสายเลยนะคะ วันนี้นะคะจิ๊กมาแจ้งโปรพิเศษประจำร้านเราเลยนะคะ ซื้อรถกับที่ร้านเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ 6 ปีเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วแถมไม่พออีกฟรีดาวน์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเหลือเงินกลับบ้าน จิ๊กยินดีให้เต็มเลยนะคะ ลูกค้า ของแถมแบบจุกๆแบบนี้นะคะ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ